สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว Submersible Sewage Pump นะครับ เป็นปั๊มจุ่มสำหรับสูบน้ำเสียนะครับ ที่ทางบริษัทเตรียมส่งไปใช้งานที่โรงงานผลิตแชมพูสระผมนะครับ เป็นโรงงาน ขนาดใหญ่นะครับ ที่นิคมอุตสาหกรรมเวลโกตำบลหอมศีลอำเภอบางปะกง จังหวัด ฉะเชิงเทรานะครับสำหรับในชุดนี้จะเป็นปั๊มน้ำยี่ห้อ Tsurumi รุ่น 100B45.5 ขนาด 5.5 กิโลวัตต์ 7.5 แรงม้า ไฟฟ้า 380 โวลต์ ความเร็วรอบมอเตอร์ 1,455 รอบต่อนาทีนะครับ ปั๊มชุดนี้ทำแรงดันสูงสุดได้ที่ 2.6 บาร์ สูบน้ำสูงสุดได้ที่ 120 คิว ต่อชั่วโมงนะครับ เสื้อปั๊มเป็นเหล็กหล่อนะครับ ใบพัดด้านในเป็นเหล็กหล่อเช่นกันนะครับ ทางจ่ายของปั๊มขนาด 4 นิ้ว ในชุดก็จะมีข้องอ 90 พร้อมหน้าแปลนเกลียวประกบแถมมาให้นะครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดสนใจ Submersible Sewage Pump นะครับ เป็นปั๊มจุ่มสำหรับสูบน้ำเสียที่จะนำไปใช้กับโรงงานอุตสาหกรรม โรงแรม หรืออาคาร สำนักงานทั่วไปนะครับ จะเป็นสเปคนี้หรือสเปคอื่นๆ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 081-682-5330 ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ